ศักดินาผู้สูงส่งร่ำรวยล้นฟ้าอิทธิฤทธิบุญญาบารมีเหนือกฎเกณฑ์สั่งเป็นสั่งตายดังใจปรารถนาจะเลวชั่วช้าอย่าได้วิพากษ์วิจารณ์ เมื่อไรคำติชิมได้ยินแต่คำเยินยอพวกประจบสอพอลางลิ้นคอยเลียเปลี่ยนดำเป็นขาวเปลี่ยนขาวเป็นดำอำนาจอยุติธรรมครอบงำครองเมือง เมื่อเรื่องร้องอำนาจบนความทุกข์ยาก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังนะฮะทุกท่าน เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะ ถึงแม้จะไม่เป็นประจำแต่ก็อยากพูดนะฮะมีเรื่องราวอยากพูดเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่มีอะไร ผมเองผมก็ไม่อยากจะพูดนะฮะ บังเอิญไปได้ยิน ไปเห็นไปดูข่าวไปดูภาพ นะ คือฟังแล้วเนี่ยมันมันแสลงหูนะฮะ คือคือรับไม่ได้ว่างั้นเถอะนะฮะ คือ สิ่งที่มันแสลงหูและรับไม่ได้เนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากสิ่งที่คนออกมาพูดคนออกมาคิด นะคือคิดอะไรตามใจตัวเองคิดอะไรมีอคติต่อผู้อื่นเนี่ยนะ คือใครเป็นศัตรูก็จะเล่นงานเขารังแกเขานะฮะมีอะไรพูดออกมาคิดออกมาเนี่ยนะมันส่อมันสื่อให้เห็นสันดานเลยว่า คุณนี่แม่งมีอคติต่อคนอื่นเขา นะจงเกลียดจงชังเขา เป็นศัตรูกับเขาแบบผูกขาดถาวรนะ ไม่มีการ คิดอะไรมองอะไรให้มันสร้างสรรค์และทำให้มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมเลย นะ เมื่อได้ยินได้ฟังเนี่ยผมบอกตามตรงว่ามันทนไม่ได้นะ เห็นแล้วมันทนไม่ได้จริงๆนะมันจึงต้อง ทำหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นบุคคลที่รับและบริโภคสื่อเหล่านั้น นะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ต่างประเทศแต่บังเอิญสื่อเหล่านั้นน่ะนะฮะผมต้องบอกตามตรงว่าดันมันเข้ามาลูกตาดันมันเข้ามาที่หูนะพอเข้ามาที่หูเข้ามาที่ตาแล้วเนี่ย รับไม่ได้บอกตามตรงว่ามองเห็นสันดานคนเหล่านั้นเลยว่า พวกคุณมีเจตนาอะไร ต่อบุคคลที่คุณกล่าวหาต่อบุคคลที่คุณไปใส่ร้ายเขาเนี่ยนะทั้งท่านที่หลักฐานยังไม่ปรากฏอยากทั้งทั้งที่นะบทสรุปมันยังไม่มีเนี่ยกล่าวหาแล้วนะกล่าวหาด้วยอคติกล่าวหาด้วยความจงเกลียดจงชังเป็นการส่วนตัวนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทนไม่ได้เมื่อทนไม่ได้แล้วผมบอกตามตรงว่า ขอทำหน้าที่ แล้วต้องขอขอบคุณอาจารย์บางคนหลายท่านด้วยนะฮะที่ ติดต่อมาและขอขอบคุณ ท่านผู้มีเกียรติหลายท่านที่ให้กำลังใจนะฮะ แล้วก็ ขอบคุณหลายหลายหลายท่านนะฮะ ที่ บอกว่าทำสื่อต่อไปเรื่อยๆอย่าหยุดอย่าพักอะไรนะฮะอันนี้อันนี้ก็เป็นมุมมองของท่านนะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ย เราก็รู้ว่าถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์ที่มันปกติเนี่ยเราก็ไม่อยากจะพูดอะไรออกมาให้มันทำให้คนแสลงหูหรือคน มีความรู้สึกว่าไม่สบายใจถ้าตราบใดที่สังคมมันอยู่ด้วยกันได้นะเราก็อยู่ด้วยกันได้แต่ถ้าตราบใดเราเห็นว่าสังคมเนี่ยมันไม่มีความเป็นธรรมเนี่ยนะ ผมขอทำหน้าที่ผมบอกตามตรงว่าขอทำหน้าที่นะถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นเนี่ยนะขอเสียสละเวลา ขอเสียสละนะภาพพจน์ขอเสียสละนะฮะใครจะด่าหรือยังไงก็ช่างขอเสียสละไอ้ตรงนั้นผมขอเสียสละเพราะผมทนไม่ได้จริงๆกับไอ้คนมนุษย์เหล่านี้ที่มันเกิดมาเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้แล้วรังแกผู้อื่นกล่าวหาผู้อื่นนะ และเรื่องพวกนี้นะผมบอกตามตรงว่ามันทนไม่ได้จริงๆ ทนไม่ได้จริงๆครับวันนี้ก็มีสองสามประเด็นนะฮะ หลังจากที่ได้ยินได้ฟังมาแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ทนไม่ได้นะฮะ คือที่มาของความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันสืบทอดกันมาตั้งแต่การแบ่งสีแบ่งพรรคแบ่งพวกจนนำไปสู่นะ คนที่ กล่าวหาใส่ร้ายกันไอ้นั่นพวกนี้ไอ้นี่พวกนั้นนะคือก็คือแบ่งเป็นก๊กแบ่งเป็นเหล่านะไอ้นั่นสีนี้ไอ้นี่สีนั้นนะคือทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ มันมาจาก ความคิดของคนที่ ได้รับ ข้อมูลข่าวสารจาก พวกพ้องของตัวเอง จากกลุ่มของตัวเอง จากความรู้สึกของตัวเอง แล้วที่มาที่ไปที่มันเกิดความเสียหายก็ไม่รู้จักรับผิดชอบกันนะ อะไรที่เป็นเรื่องจริง ก็ไม่ยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงอะไรว่าเป็นที่เป็นเรื่องเท็จก็ไม่มีใครออกมารับผิดชอบผมถามว่าปัญหาทั้งหมดเนี่ยที่มันเกิดขึ้นจากการกล่าวหากันการทะเลาะเบาะแว้งกันการการสร้างสร้างเรื่องราวที่มันมันมันโกหกหลอกลวงเนี่ย ก็เพราะว่าสิ่งที่ คนสร้างเนี่ยมันต้องการผลประโยชน์มันต้องการทำลาย ผู้อื่นมันต้องการทำลายคนที่มันต้องการคิดกำจัดเขา ที่มาของมันเป็นแบบนี้มันสร้างเรื่องขึ้นมาแต่การสร้างเรื่องของขึ้นมาของมันเนี่ย ทั้งๆที่เป็นเรื่องโกหกแต่ทำไมสังคมไม่จัดการกับไอ้คนคนนี้ที่มันโกหกมันสร้างเรื่องขึ้นมาปั้นน้ำเป็นตัวขึ้นมาจนสังคมแตกแยกจนประเทศชาติได้รับความเดือดร้อนจนได้รับความเสียหายต่างๆนานาเนี่ยเป็นเงินนับหมื่นนับแสนล้านบาทเนี่ยผมถามว่า ทำไมล่ะ ปล่อยให้มันลอยนวลทำไม ทำไมปล่อยให้สังคมปล่อยไอ้คนโกหกหลอกลวงสร้างความเดือดร้อนลอยนวลทำไมในขณะที่คนที่เขาถูกกล่าวหาเนี่ยเขาเดินทางออกไปต่างประเทศเกือบยี่สิบปีเขากลับมานะรับใช้นะทำหน้าที่เป็นชดใช้เป็น ผู้ต้องหานะ เขาทำหน้าที่ตามหลักการของกฎหมายทุกเรื่องเขาได้รับการอภัยโทษนะ เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ที่ รัชกาลที่สิบเนี่ยเขาต้องการอภัยโทษเนื่องจากเขาเห็นว่าบุคคลคนนี้นะ มีความดีความชอบมีความรู้ความสามารถทำทำนำพาให้ประเทศชาติเนี่ย เจริญก้าวหน้าเดินไปข้างหน้าได้ พระองค์มองเห็น ทำไมพวกมึงมองไม่เห็นเหมือนพระองค์ล่ะ พระองค์เนี่ยอภัยโทษทำไมพวกมึงไปกล่าวหาพระองค์ว่า ทำไมไปยกโทษให้นายกทักษิณ ทำไมไปตำหนิพระองค์ เนี่ยไอ้แก้วสรรอติโพธิเนี่ยไปอ่านข้อความมันดิไปตำหนิพระองค์ว่าทำไมถึงอภัยโทษให้นายกทักษิณ นั่นแน่ การที่เขาเป็นถึงพระมหากษัตริย์เนี่ยเขาต้องคิดแล้วเขาต้องมีคณะองคมนตรีคณะที่ปรึกษาเรียบร้อยแล้วว่าการอภัยโทษเนี่ยอยู่ในดุลพินิจที่ถูกต้องพิจารณาแล้วแต่มึงเสือกไปกล่าวหาพระองค์ว่าทำไมไปยกโทษให้แสดงว่ามึงดูถูกพระองค์นะเนี่ยไอ้แก้วสรร ดูถูกพระองค์ไอ้เหี้ยนี่น่าจะโดนหนึ่งหนึ่งสองนะไอ้แก้วสรรอติโพธิเนี่ย ไอ้แก้วหน้าม้าเนี่ยแล้วยังมีอีกหลายหลายตัวต้องเรียกไอ้ตัวเพราะไอ้คนพวกนี้เนี่ยต้องเป็นตัวไม่ใช่เป็นคน นะ ใส่ร้ายเขาด้วย การมีอคติส่วนตัว ยัดเยียดข้อกล่าวหาสารพัด ผิดกันแล้วไม่รับผิดเนี่ยตั้งแต่มันมีไอ้มีมีไอ้ไอ้สนธิบางยึดอำนาจมาไอ้คนพวกนี้เป็นอยู่ในคณะกทศเนี่ยกล่าวหาใส่ร้ายเขาเนี่ยไอ้ศักดิ์กอแสงเรือไอ้กลุ่มพวกเนี้ย หลายตัวเลยแล้วไม่เห็นสังคมไม่ไม่จัดการกับไอ้คนพวกนี้ ปล่อยให้มันลอยนวลทำไม คนที่เขาถูกรังแกเนี่ยเขาลำบากเขาไปอยู่ต่างประเทศ เขากลับมาเขาชดใช้สิ่งเขาทำทำลงไปเรียบร้อยแล้วเขาได้รับการอภัยโทษแล้วนะมันเป็นไปตามกฎระเบียบกฎหมายที่พวกคุณเนี่ยคนไทยกำหนดเอาไว้เป็นไปตามกฎระเบียบที่รัฐธรรมนูญเขียนกันเอาไว้เขาทำตามกฎตามระเบียบทุกอย่าง ในหลวงก็อภัยโทษให้คนที่เขามีความรู้ความสามารถที่จะมา พัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าเขาก็อภัยโทษตามสิ่งที่เขามองเห็นตามสิ่งที่เขาพิจารณาแล้วมีคณะองคมนตรีมีคณะที่ปรึกษาพิจารณาแล้วมึงยังไปสืบตำหนิในหลวงว่า ยกยกโทษให้นายกทักษิณทำไม ถามว่ามึงไปตำหนิพระองค์ทำไม ฮะ อยากรู้ว่าไปตำหนิพระองค์ทำไม เนี่ยไอ้คนส้นตีนพวกนี้น่าจะจับมา อัดซะหน่อยแหมเนี่ยละมันต้องโดนหนึ่งหนึ่งสองผมเนี่ยพูดความจริงตามหลักการ ผมไม่เคยไปคิดลบหลู่ใครดูถูกใคร ผมพูดตามหลักการ ตามกฎระเบียบของสังคมหลักสิทธิมนุษยชนทุกอย่าง นะไม่ใช่ไปกล่าวหาเนี่ยไปดูถูกว่าว่าไปยกโทษให้ ทักษิณทำไมเนี่ย ไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าดูถูก ดูถูกพฤติกรรมดูถูกการกระทำ ไปดูถูกการกระทำในหลวงเนี่ยไอ้แก้วสันเนี่ยมันน่าจะโดนหนึ่งสองเนี่ยไปใครเป็นเจ้าหน้าที่ไปไปตรวจสอบดูที่ไอ้เนี่ยน่าโดนหนึ่งสองเนี่ย นะและไอ้อีกหลายๆตัวที่ไปตำหนิว่า ไปยกโทษให้นายกไปไปศึกษาไอ้คนพวกนี้เนี่ยจับมาโดนคดีหนึ่งหนึ่งสองให้หมดเลยนะอยู่ไปกันลกประเทศไอ้คนพวกนี้ ทำหาอะไรก็ไม่เป็นนะ มีแต่สร้างความเดือดร้อนเอาละเรื่องต่อไปนี่เราต้องคุยกันหน่อยว่าไอ้ประเทศไทยเนี่ยหันไปมองเนี่ยว่าคนสร้างความเดือดร้อนทำไมสังคมไม่จัดการกับไอ้คนพวกนี้ประเทศชาติถอยหลังประเทศชาติเสียหายทำไมสังคมปล่อยให้มันผ่านไปอ่ะ กี่เรื่องกี่ราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เดี๋ยวมีกปปสขึ้นมาไต่ธงท่องชาติรักชาติกันเหลือเกินมึงรักกันเหลือเกินนะชาติไอ้ประเทศชาติที่มันชิบหายทุกวันนี้ก็เพราะพวกมึงนั่นแหละ ประเทศไทยที่ชิบหายอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะพวกมึงลุกขึ้นมากล่าวหาลุกขึ้นมาสร้างน้ำปั้นน้ำเป็นตัวใส่ใส่ร้ายคนนู้นใส่ร้ายคนนี้สารพัดเลยทำไมมันถึงชิบหายเลยไหนบอกว่ารักชาติ การกระทำรักชาติที่โง่โง่ของมึงคือตัวการสร้างความชิบหายให้ประเทศชาติทั้งนั้นเลยทุกตัวเลยไอ้พวกรักชาติเนี่ย ทุกตัวเลยไปหันไปดูประวัติมาดูว่ามันเกิดจากอะไรเกิดจากความรักชาติที่โง่โง่รักเขาจุงจมูกเหมือนควายออกไปชุมนุมกันอย่างเงี้ยไอ้สุเทพพาออกไปชุมนุมดารานักร้องส้นตีนทั้งหลายออกไปชุมนุมกันเนี่ยเนี่ยรักชาติพวกมึงอะคือไอ้ตัวทำลายชาติทั้งนั้นเลยหันไปดูว่าไอ้ชิบความชิบหายมันเกิดขึ้นมาจากพวกมึงหรือเปล่า มีใครอยากไปลงทุนในประเทศไทยทำไมคนต่างชาติเขากลัวเขาไม่อยากมาเขากลัวไอ้คนพวกนี้แม่งสร้างความเดือดร้อนประเทศชาติไม่มีความร่มรื่นเลยบ้านเมืองไม่มีความสงบเลยก็เพราะพวกมึงเนี่ยใครเขาอยากเป็นมิตรใครอยากลงทุนด้วยฮะ ไอ้ควายเอ้ย นะเอาละ เอาพูดหันไปพูดเรื่องประชาธิปัตย์ที่มารวมเอาเลยข้ามโดด มาพูดเรื่องประชาธิปัตย์เลยประชาธิปัตย์เนี่ย ไอ้ที่ พวกมึงมากล่าวหากันว่าไอ้เสื้อแดงด้วยทำไมถึงไอ้หมอหวงหมอเหวงเนี่ยทำไมถึงลืมคดีคน เสื้อแดงตายหรืออะไรเหรอเอาละการเมืองมันมาถึงปัจจุบันนี้มึงคุกคีอยู่ไอ้การเมืองอยู่นะทั้งไม่ว่าใครทั้งนั้นไอ้เสื้อแดงหรือไอ้ไอ้หมอเหวงนะฟังให้ดีนะ วันนี้นะ พอไอ้พลังประชารัฐไอ้ปไอ้ป้อมมามารวมมึงก็ไม่ชอบเอาไอ้ลุงป้อมมาทำไมนะพอจะจะปิดสวิตช์สามปอเดี๋ยวพอพอมันมารวมแล้วเนี่ยเนื่องจากหนึ่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยคะแนนเสียงชนะไม่ขาดนะ มันจึงต้องรวมหลายพรรคมึงก็รู้อยู่ว่าต้องรวมหลายพรรคแล้วพอจะไม่เอาไอ้ป้อมเนี่ยเนื่องจากไอ้ป้อมเนี่ยแม่งไม่โหวตให้นายกอุ๊งอิ๊งเป็นนายกด้วยเขาโหวตกันเสือกไม่มาเนี่ยมีเจตนาร้ายแล้วไอ้ป้อมมีเจตนาร้ายแล้วเขาเรียกว่ากวนส้นตีนแล้วเฮ้ยมันถึงเวลาโหวตมึงก็ต้องทำหน้าที่ เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยทำไมไม่ทำหน้าที่ตรงนั้นทำเป็นไอ้แกล้งไม่มาประชุมบ้างไอ้พวกคนพวกนี้กวนส้นตีนทั้งนั้นน่ะนะถามว่ามึงกวนส้นตีนอย่างนี้ถามว่ามึงมีเครดิตไหม มึงคิดร้ายมึงคิดไม่ดีต่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะมึงไม่สนับสนุนแล้วแล้ววันนี้มึงจะเป็น เป็นรัฐบาลได้ไงอย่าไปเอามันปิดสวิตช์สามปอถูกต้องเลยพอปิดแล้วเนี่ยคะแนนพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันน้อยมันเป็นรัฐบาลที่ไม่มีความมั่นคงในสภาเนื่องจากไอ้พลังประชารัฐออกไปเราก็ควรหาพรรคที่มันเป็นพรรคการเมืองที่พอมีเสียงเข้ามา เสริม รัฐบาลจะได้มีเสียงมั่นคง มันก็ต้องเอาแน่นอนมันก็ต้องมีพรรคประชาธิปัตย์พรรคเดียวที่แต่ก่อนเนี่ยเคยมีปัญหากันแต่ก่อนมีปัญหากันก็เพราะไอ้คณะกรรมการบริหารพรรค เพราะไอ้อภิสิทธิ์มั่งไอ้สุเทพมั่ง เมื่อมันมีปัญหากันเมื่ออดีตเนี่ยมันก็เป็นเรื่องอดีตนะที่มันสั่งฆ่าคนเสื้อแดงเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยแต่วันนี้เนี่ยมันมีคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ไอ้พวกนั้นมันออกไปหมดแล้วไอ้สุเทพก็ออกไปแล้วอภิสิทธิ์ก็ออกไปแล้วผมถามว่ามึงจะเอาพรรคคำว่าประชาธิปัตย์เนี่ยนะซึ่งอดีตคนอื่นเขาว่าในคงในควงเขาไม่รู้เห็นเป็นใจด้วยเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วยมึงต้องไม่ด่ากันทั้งทั้งตระกูลอะไรเงี้ยว่าไอ้ใครเป็นอยู่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมึงกดหมดแล้วไง ทำอะไรมึงคิดให้มันแยกออกเป็นเรื่องเรื่องสิวะเรื่องพรรคก็เรื่องพรรคเรื่องคนก็เรื่องคนคนไหนแม่งเป็นฆาตกรก็จับแม่งไปเลยเนี่ยอภิสิทธิ์เนี่ยมึงสั่งฆ่าใช่ไหมจับมันให้ได้ดิ จับมาลงโทษให้ได้ดิ ทำไม่ได้แต่ไปโทษพรรคเอาพรรคประชาธิปัตย์วันนี้มันมีคณะกรรมการชุดใหม่เนี่ยไอหัวหน้าพรรคชื่ออะไรเนี่ยก็ไม่รู้จักไม่ได้สนใจนะ มันเขาไม่ได้คิดแบบอภิสิทธิ์มันคนละคนกันแล้วตอนนี้ไอ้พรรคการเมืองในประเทศไทยเมื่อมันไม่ไม่ไม่มั่นมั่นคงเนี่ยมันก็ต้องเอาพรรคพวกนี้มารวมเข้ามาอีก เอาประชาธิปัตย์เข้ามาเพื่อให้เสียงมันมันแน่นขึ้นเพราะเราไม่เอาพลังประชารัฐแล้วเนี่ยถามว่ามันมีปัญหาอะไร มันมีปัญหาอะไร เออหมอเหวง มึงแยกเป็นเรื่องๆดิหมอเหวงไอ้ห่าเป็นเสื้อแดงแท้ๆแต่มึงไม่ต้องมีความคิดกูเนี่ยแดงแจ๋เลยแต่กูฉลาดกับมึงเยอะฉลาดกับไอ้หมอไอ้ส้นตีนนี่อีกเออคิดเป็นหรือเปล่า คิดเป็นเปล่า ถ้าอยากให้เพื่อไทยเขาเป็นรัฐบาลเนี่ยนะ มึงต้องคิดกันเป็น รัฐบาลจะได้มั่นคงมันจะได้มีเสียงในสภาแน่นนะ นี่คือเหตุผลเท่านั้นเองมึงไปลากประเด็นเรื่องคนเสื้อแดงถูกฆ่ามาแอบมึงมึงแน่จริงไปเอาอภิสิทธิ์มาติดคุกก่อน นะแล้วมันไม่เกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์ด้วย นะ พรรคก็พรรคคนก็คนคนจะดีคนแล้วเลวมันอยู่ที่ตัวคนนั้นไม่เกี่ยวกับพรรค นะมันมีทุกพรรคคนดีคนเลวมันมีหมดเนี่ย คิดกันเป็นหรือเปล่า ไม่ใช่สรุปไอ้นี่แม่งพรรคนี้แม่งคนเลวอยู่มันมีทั้งดีทั้งเลวอยู่ปะปนกันไป คนดีเขามีแล้วก็ต้องเลือกว่าไอ้คนดีในพรรคประชาธิปัตย์วันนี้มันก็มีคนดีไม่ใช่ไม่มีคนดีที่ไหนมันมีคนดี ส่วนคนเลวแล้วก็แยกออกไปสิมึงคิดกันเป็นหรือเปล่าเป็นคนมาตั้ง เป็นคนมาได้กันยังไงเนี่ยป่านนี้ยังไม่คิดไม่เป็นอีกฮะ เอาละ เรื่องเรื่องต่อไปน่าจะเข้าใจเลยนะคือพูดสั้นๆคือพูดหลายๆเรื่องหน่อยนะ เรื่องต่อไปเนี่ย ถามจริงๆเนี่ย นายกทักษิณเนี่ยเขากลับไปเนี่ยเมืองไทยเนี่ยถามกูถามมึงจริงๆที่มึงเกลียดเขาเนี่ยนะเอาละกูรู้ว่าพวกมึงเกลียดเขาไม่ว่าใครเนี่ยนะหรือไอ้พวกไอ้ไอ้ไอ้สื่อมวลชนทั้งหลายส้นตีนทั้งหลายที่ออกไปทำข่าวด่าเขาไอ้เหี้ยจตุพรพรหมพันธ์ไอ้ตู่เนี่ยไอ้นี่ต้องเอาสักนิดนิดหนึ่งไอ้นี่ที่มันเกลียดนายกทักษิณทุกวันนี้มันเกลียดนะมันเกลียดละเกลียดเพราะว่าแค้น เอาเงินคนเสื้อแดงเนี่ยไปใช้จนหมดเกลี้ยงนะเอาเงินเนี่ยไปขอเงินพรรคเพื่อไทยเอาเงินขอพรรคนายกทักษิณเนี่ยเพราะเมียมันเยอะและเมียมันใช้เงินเก่งทุกคนเลยเมียแต่ละคนเนี่ยไอ้นี่เจ้าชู้ตัวมันดำๆเนี่ยเหมือนคางคกเนี่ยแต่เจ้าชู้ไอ้เฮียนี่เจ้าชู้มากเลยอ่ะแล้วมันก็เอาเงินเนี่ยให้เมียไปซื้อเนี่ย หลุยส์วิตตอง กุชชี่ ชาแนลอะไรมันใช้เงินเปลืองพอใช้เงินหมดไม่มีจะใช้มันก็ไปขอเขาเพราะเขาไม่มีจะให้แม่งเอาแล้วเริ่มกัดเขาแล้วมันเกิดจากความแค้นส่วนตัวที่เขาไม่ให้เงินมึงใช้ไอ้จตุพรเนี่ยมึงจึงหาเรื่องหาราวหาเรื่องปั้นนวลปั้นปั้นน้ำเป็นตูเรื่องนู้นเรื่องนี้มั่งเนี่ยนี่คือจตุพรพรหมพันธ์ไอ้ควายแหมมึงนี่มึงไม่ใช่มนุษย์เลยมึงลืมคนที่เขาช่วยเหลือมึงอดีตคนที่เขาเป็นหนี้เป็นคุณมึงสารพัดนะ มึงนี่มันควายจริงๆเดี๋ยวมีต่อจตุพรนะเดี๋ยวมีต่อเอาละเรื่องเมียมึงแต่ละคนเนี่ยนะแล้วเมียมึงแต่ละคนก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะจะบอกให้นะ ถ้าดีจริงไม่ทำให้มึงเป็นอย่างนี้หรอก การจะใช้เงินจะเป็นเมียเนี่ยมันรู้จักใช้ไม่ใช้สุรุ่ยสุร่ายใช้จนผัวแม่งไม่มีที่ที่อยู่เวลานี้เนี่ยนะ เอาละเรื่องต่อไป ไอ้สิ่งที่ไปกล่าวหานายกทักษิณเขาเนี่ยนะขอบอกนะ มึงไปกล่าวหาเขาเรื่องอะไร การที่เขากลับไปเมืองไทยเนี่ยมันมีเหตุผลมากมายมันมีการติดต่อกันมีการกลับมากลับมามอบตัวเธอกลับมานะกลับมาอยู่กับครอบครัวเธอกลับมาอยู่กับลูกหลานเธอมันมีเหตุผลมากมายเอาความรู้ความสามารถที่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 มีอยู่เนี่ยมาช่วยชาติเธอชาติจะได้เจริญกลับมาช่วยชาติเธอนะไอตอนไอไอประยุทธ์มันบริหารประเทศเนี่ย ประประเทศชาติมันชิบหายคนเกลียดสถาบันกษัตริย์กันชิบหายเลยเพราะว่าเอาทหารมาบริหารเขาไม่มีจะแดกกันประชาชนไม่มีจะแดกกันเพราะมันบริหารไม่เป็น ภาพพจน์สถาบันเสียหาย ภาพพจน์ในหลวงเสียหายเอาพูดชัดๆเลยนะไอ้ประยุทธ์เป็นเป็นรัฐบาลเนี่ยภาพพจน์ในหลวงเสียหาย ประชาชนมันจึงโกรธแค้นว่าทำไมถึงทำให้ประเทศชาติเป็นแบบนี้ไอ้ไอ้ประยุทธ์มาเป็นบริหารประเทศแบบนี้คนไม่มีจะรับประทานกันนะคนได้รับความเดือดร้อนกัน มันจึงหาทางเลือกใหม่ประชาชนหาทางเลือกใหม่ ก็คิดคิดที่จะหาบุคคลที่มาโค่นล้มเลยละเอาละพูดกันตรงๆเนี่ยสภาพมันเป็นอย่างนั้นก็คือข้าวยากหมากแพงประชาชนไม่มีจะรับประทานนะ สินค้าก็แพงเกินควรนะค่าน้ำค่าไฟแม่งขึ้นกันโกงกินชาติบ้านเมืองกันชิบหายไววอดเนี่ยมันไม่ต่างกับฝรั่งเศสสมัยก่อนเลย มันเป็นแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นไอ้ทางเลือกใหม่ของประชาชนเด็กนักเรียนมันก็เริ่มมองเห็นว่าขืนมันมันมันเรียนจบอนาคตมันไม่มีแน่ถ้าขืนสถาบันเป็นแบบนี้ปล่อยให้ทหารเป็นแบบนี้ ไม่มีแน่รับรองว่าไม่มีแน่สถาบันเนี่ยเพราะประชาชนมันเตรียมลุกฮือแล้ว และไอ้ก้าวไกลเนี่ยมันล้มแน่ๆทำไมไม่ล้มมันไม่ประกาศเตรียมไม่ประกาศแก้มหนึ่งสองแล้วเพื่อที่ไปเป็น step แรก ในการปิดปากสถาบันไม่ให้พูดอะไรไม่ให้ลงโทษมันมันจะได้สาวไส้ลากไส้ขึ้นสถาขึ้นมาสถาบันขึ้นมาเป็นเรื่องๆไปจบ จบเร็วด้วยถ้าไม่มีมหนึ่งสองนี่จบเร็วเลยอยู่อยู่ไม่ได้ไม่เกินสองปีผมบอกแล้ว มันมาจากอะไรมาจากไอ้ประยุทธ์ทหารเหี้ยที่มันบริหารประเทศไม่เป็นเข้าไปแดกกันอย่างเดียว เนี่ยแหละปัญหามันจึงเกิดขึ้นทีนี้ละผมจะพูดให้ เมื่อมีการมองเห็นมีหลายคนมองเห็นว่าทำไมปล่อยประเทศชาติให้เป็นแบบนี้คนเก่งๆมึงไปรังแกเขาปล่อยกระถีบเขาออกไปนอกประเทศทำไมมึงไม่เอาเขากลับมาเล่า เขาจะได้บริหารประเทศประชาชนจะได้มีความสุขกินดีอยู่ดีมีความสุขกันทุกครอบครัวมีความสุขมีเงินมีใช้มีกินมีใช้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองอย่างเงี้ยเอาคนดีๆเอาคนเก่งๆกลับมาบุคลากรมีแต่ไปเอาเขาไปทิ้งไปไว้ข้างนอกเนี่ยเอาเก็บมานี่เรื่องมันเป็นแบบนี้มันคนที่คิดเป็นฉลาดฉลาดเขาคิดกันแบบนี้ เอาท่านกลับมาบริหารประเทศเอามามอบตัวเอามาทำตามกฎกติกาของกฎหมายทุกเรื่องนี่กระบวนการเป็นแบบนี้เข้าสู่กระบวนการจนนำไปสู่การอภัยโทษท่านก็มีความเป็นอิสระเวลานี้ท่านอิสระแล้วมึงจะไปว่าอะไรเขาอีก จะไปกล่าวหาอะไรเขาอีกท่านอิสระมีความเป็นอิสระ ได้รับโทษทุกอย่างอภัยโทษทุกอย่างแล้ว ทำไม เมื่อท่านได้รับโทษทุกอย่างมีความอิสระท่านก็มีความตั้งใจที่จะเข้ามาบริหารมาช่วยชาตินะอย่างน้อยๆเอาลูกสาวมาเป็นนายกและท่านก็เป็นที่ปรึกษาให้อยู่ข้างๆลูกปล่อยให้ลูกสาวล้มไม่ได้ ลูกตัวเองลูกที่รักที่สุดคนสุดท้องเนี่ยแล้วมาเป็นนายกด้วยท่านปล่อยให้ลูกสาวล้มไม่ได้ ล้มมันล้มกันทั้งครอบครัวเลยจะบอกให้งานนี้เนี่ยถือเป็นความโชคดีของคนไทยทั้งทั้งชาติเลย ทั้งชาติเลยที่จะรื้อฟื้น ภาพพจน์ประเทศชาติให้กลับมามีความเจริญรุ่งเรืองมึงมองแบบกูมองมั่งไหมไอ้ควาย ไอ้เหี้ยมึงมองแต่ไอ้เรื่องที่มันมีอคติมึงเรื่องแต่กล่าวหาเขา ถ้ามึงฉลาดเนี่ยพากันสนับสนุนเขาให้เขาเนี่ยบริหารประเทศกันอย่างเต็มที่ประเทศชาติจะได้เจริญรุ่งเรืองประชาชนคนยากจนจะได้มีความสุขความเจริญ นะ เอาละ ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะด่าพวกมึงเลย และที่พูดเนี่ยพูดความจริงไม่ได้ยกยอปอปั้นไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่ง ไม่ได้คิดจะเข้าข้างใครพูดตามหลักการความจริงเลย ความจริงมันต้องเป็นแบบนี้ พวกมึงเข้าใจกันไหมไอ้ควายพวกมึง สื่อสารมวลชนไอ้พวกด็อกเตอร์ส้นตีนเรียนมาสูงๆไป มีอคติเดี๋ยวเรื่องนู้นเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยว เขาเป็นพ่อลูกกัน เขาต้องช่วยเหลือกัน เขาปล่อยให้ลูกสาวล้มไม่ได้ เขาไม่ต้องการอะไรเขามีฐานะมีทุกอย่างแล้วแต่จิตใจหัวใจของพวกเขาเป็นนักสู้มึงกล่าวหาเขามาร่วมยี่สิบปีมึงปล่อยเขาก็ลำบากมายี่สิบปีเขาต้องการพิสูจน์ตัวเขาเองว่ากูนี่รักชาติเว้ยกูนี่รักสถาบันพระมหากษัตริย์เว้ยเขาต้องการพิสูจน์ตัวของเขาเองมึงเข้าใจกันไหมมึงเข้าใจกันไหมไอ้ควาย ฮะ ปล่อยให้เขาบริหารประเทศไป เขาต้องการพิสูจน์ว่ามึงดูถูกเขาเขาอยาก ทำให้พวกมึงดูว่ามึงดูถูกเขาเนี่ย มันตรงอย่างที่มึงมึงพูดไหมมันจริงอย่างที่มึงพูดไหมเขาต้องการพิสูจน์ตัวของเขาให้พวกมึงได้เห็น ให้ทุกคนได้รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนดีเขาเป็นคนเก่งเขามีความรักชาติเขามีความรักสถาบันพระมหากษัตริย์เขารักในหลวงของเขานี่คือเขาต้องการพิสูจน์ พวกมึงก็ไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้แหมคนที่ทำลายชาติก็คือพวกมึงคนที่ไม่รักสถาบันกษัตริย์ก็คือไอ้พวกมึงเนี่ยแหละไอ้สื่อสารมวลชนนี่แหละมองหน้ามาทุกตัวเลยชี้ได้เลยไอ้คนไหนคิดล้มเจ้าเนี่ย ไอ้ด้อมส้มนะกูจะบอกให้นะมึงอะนะยังไงพวกมึงอะคิดล้มเจ้าอยู่แล้วล่ะนะกูจะบอกให้ ความคิดของพวกมึงเนี่ยนะมันไม่มีประสบการณ์ในการบริหารประเทศเลยดีแต่ปากเดี๋ยว งวดหน้าเจอกันแน่ด้อมส้มวันนี้เอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ส่งตัวมันไปยังเครื่องประหารกิโยติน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  กิโยตินบันคอศักดินา กิโยตินกิโยตินกิโยติน กิโยตินบันคอทรราช